มีผู้ผัวเมีย มีคู่ผัวเมียคู่หนึ่งเพิ่นส่งผัวมาเฮ็ดงานเกาหลี เพิ่นส่งผัวมาเฮ็ดงานเกาหลีบาดที่นี่เพิ่นมาเห็นคลิปผมนี่แหละเพิ่นก็เลยให้ผัวเพิ่นไปสาบาน ว่าสิบ่มีไผว่าสิบ่มีจังซั่นจังซี่ว่าสิบ่เข้าหลืบว่าสิบ่ติดผู้หญิงอยู่เกาหลี ถ้าข่อยผิดคำสาบานให้มีอันเป็นไปเพิ่นว่าเพิ่นไปให้ผัวเพิ่นไปสาบานแล้วก็ส่งผัวมาเฮ็ดงานเกาหลี เจ้าฮู้บ่บาดที่นี่มาบ่ฮอดสามเดือนผิดคำสาบาน ผิดคำสาบานอยู่เกาหลีบาดที่นี่เมียเพิ่นนั่น เมียเพิ่นนั่นก็ให้ก็ให้ผัวเพิ่นมาถอนคำสาบานก่อนใดก่อนสิเปลี่ยนไปนั่นเพิ่นว่าเพิ่นลิตนผัวเพิ่นบาดที่นี่ผัวเพิ่นบ่เชื่อบ่เชื่อเรื่องหยังเจ้าว่าคำสาบานมันสิเป็นอีหลีบ่นะครับสามเดือนแค่นั้น ตอนนี้เราก็อยู่ดีสำบายอยู่ไดแต่ว่าผมเชื่อว่าคำสาบานนี่มันเป็นอีหลีนะครับอ่ะตอนนี้อาจคำสาบานอาจสิบ่ได้เห็นผลนะครับ มันเห็นผลเห็นผลภายภาคหน้าผลคำสาบาน ผมว่าบ่เชื่อแต่อย่าลบหลู่คำสาบานเนี่ยเจ้าอย่าไปสาบานซี้ซั้วมั่วอีหลีทั่วทีปเด้อนะครับ ผมสาบานนี่มันอย่าไปหาเฮ็ดทั่วทีปนะครับเด้อ ผู้ใดบ่เชื่อก็สร้างแต่ผมเชื่อนะครับ ไปสาบานทั่วทีปไปสาบานแล้วเฮ็ดบ่ได้นี่ระวังดีๆตอนนี้เจ้าอาจสิบ่เป็นหยังนะครับ อาจสิบ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าต่อไปภายในอนาคตภาคหน้านี่ผมว่าเรียบร้อยแน่นอนคันเจ้าไปสาบานแบบนี้นะครับบ่ได้บ่ได้อยู่ซื่อบ่ได้ดีดอกนะครับ คนคนที่มาสาบานแล้วไปหาเฮ็ดลืมลูกลืมเมียนะครับ ผมไปหาถอนคำสาบานนะครับ เด้อ